ลุงย้อยครับสวัสดีครับ ขอเบอร์โทรสักหน่อยครับผม เบอร์ครับผมเบอร์โทร
ศูนย์เก้าแปด
ครับ
หกศูนย์หนึ่ง
ครับ
ห้าเก้าเก้าหนึ่ง
โอ้โหใครให้เบอร์โทรอย่างนี้นะแม่ไม้มาโทรมาขอเงินนะ ยิ้มยิ้มยิ้มขอฟังราคาสักหน่อยเนาะแม่ลูกหรือยังไงครับน่ะ
ไม่ใช่แม่ลูกขายเนื้อขายเนื้อ
แยกแยกแยกมา อ๋อ
ขายเนื้อแบบราคาเนื้อเลย
ครับครับครับขออนุญาตฟังราคาลองสักหน่อยได้ไหมอย่างนี้ตัวน้อยๆเนี่ยตัวผู้น้อยๆครับ
ไอ้ตัวน้อยๆร้องหมื่นสามพันห้าสองตัว
ขู่ละ ถ้าเกิดแยกเป็นตัวตัวเท่าไหร่ครับน่ะ
ตัวละ หกพันกว่า
หกพันหกพันห้า
ๆ
โอ้โห
ยังครับ ลองสามหมื่นครับ
โอ้โหเอาพี่น้องหัวตัวหกพันห้าเอา
ต่อเลยครับ
โอ้โหนี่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 หกพันห้าพี่น้องโอ้ยหัวมัน อ๋อแต่ก่อนนี่น้อยหัวมันห้าหกเดือนมั้งเนี่ยเนาะ
ไม่ มันจะจะใกล้จะขวบแล้วมั้งมันมีจะน้องมัน
เนี่ยเนี่ยไอตัวไอตัวน้อยเนี่ยนะ
ท้องใหญ่แล้วอ่ะ ครับ
โอ้โห
ประประมาณเจ็ดเดือนน่าจะได้
อ่า อ๋อเจ็ดเดือนนี้ครับผมโอ้
ครับน่าจะได้
อ๋อพี่น้องโอ้โหอะไรตัวเมียนี่หนาจังเลยเนี่ยนี่ลองตัวเท่าไหร่แล้วครับเนี่ยโบดครบด้วย
ลองสามหมื่นลองสามหมื่นครับ
ตัวเดียวนะ
ตัวเดียวครับ
ตัวสามหมื่นนะ
ครับ
โอ้โหอ้วนๆเลยพี่น้องเอานี่
ก็ดูที่นะ
โอ้โหโบดครบครบเลยพี่น้องอ้วนๆเลย
ดูของเถอะ
โอ้โห
ให้มาเลยนะลูก
ทองหมาจะมั้งเนี่ย
ท้องครับ
ฮะ
ท้อง
โอ้ยหมอก็คนเลี้ยงยังเนี่ยน้องเนี่ย
รับประกันท้องอีกต่างหาก
โอ้โหรับประกันทองพี่น้องบดโบดครบครบเลย
ครับเลยรถเลยเห็นไหม
โอ้โห เอาพี่น้องหัวทอง โอ้โห ห่างสุดจริงๆพี่น้อง
โอ้โห
แม่เขาสวยสวยสวยลองสามหมื่นสามหมื่นอะสนใจต่อรองก็ลุงย้อยนะ
รถไป ต่อมาฮะต่อมาฮะต่อมาฮะ
อืม อืม